บทสาธยายเรื่อง บทนำเข้าสู่ขันธสังยุต จุลปัณณาสก์ อวิชชาวรรค รากเหง้าแห่งสังสารวัฏ และความไม่รู้ที่ต้องทำลาย เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ เราได้เดินทางผ่านพ้น ซึ่งธรรมกถิกวรรค วรรคที่ได้วางมาตรฐานอันสูงสุดสำหรับผู้แสดงธรรมและผู้ปฏิบัติธรรมไว้อย่างชัดเจนแล้ว ณ บัดนี้ เรากำลังจะก้าวเข้าสู่วรรคที่ 3 แห่งจุลปัณณาสก์ วรรคที่จะพาเรากลับไปสู่จุดเริ่มต้นของปัญหาทั้งปวง เพื่อทำความเข้าใจและทำลายรากเหง้าของสังสารวัฏ วรรคนั้นมีชื่อว่า อวิชชาวรรค เรามาทำความเข้าใจในความหมายแห่งชื่อนี้กันก่อน คำว่าอวิชชา หมายถึงความไม่รู้จริง อวิชชาวรรคจึงเป็นหมวดที่ว่าด้วยอวิชชาโดยเฉพาะ นี่คือวรรคที่จะมีลักษณะพิเศษ คือการตอกย้ำซ้ำทวนในหลักการที่เป็นหัวใจของการปฏิบัติ พระอรรถกถาจารย์ได้กล่าวไว้ว่า ในวรรคนี้ ทุกพระสูตรล้วนกล่าวถึงอริยสัจสี่ บาลีว่า สัพพสุเตสุจะ ตุสัจจะเมวะกทิตัง แต่เป็นการกล่าวถึงอริยสัจสี่ในแง่มุมที่นำไปสู่การปฏิบัติวิปัสสนาโดยตรง วรรคนี้จะสอนเราว่า อวิชชาคืออะไร วิชชาคืออะไร ในมุมมองของการเห็นสภาวธรรมตามความเป็นจริง คือการเห็นความเกิดขึ้นและความดับไป บัดนี้ ขอเชิญโยมได้เตรียมสติปัญญาให้พร้อม เพื่อรับฟังการเจาะลึกลงไปในรากเหง้าแห่งความทุกข์ ณ บัดนี้ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร